อ่านนิยายรักเรื่อง The Misty Song เพลงรักเพื่อน ให้เสียงโดยฝนไหม้ เนื้อเรื่องโดยฝนไหม้ บทที่ สี่สิบ Brother and Sister เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีในที่สุดทั้งผม น้องหมอก และเป้ก็ออกมาจากปาร์ตี้คาราโอเกะได้แล้ว ซึ่งผมก็แยกกับเป้ตั้งแต่ที่หน้าร้านเลย โดยผมเป็นคนอาสาพาน้องหมอกไปส่งที่บ้านของเธอแทนธัญญา ที่มาดูท่าทีแล้วยังอยากสนุกกับการร้องเพลงต่อ ซึ่งการเดินทางจากร้านคาราโอเกะไปถึงบ้านของน้องหมอกนั้นก็ใช้เวลาไม่นานมากนัก ในตอนนี้เราก็มาถึงหน้าหมู่บ้านวีระพัฒนา ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่น้องหมอกอาศัยอยู่ พี่มาส่งแบบนี้แม่คงไม่ว่าอะไรใช่ไหมครับ ผมเริ่มถามน้องหมอกเมื่อเราขับรถมาอยู่ในหมู่บ้าน ซึ่งผมเริ่มขับช้าลงมากแล้ว ไม่หรอกค่ะ น้องหมอกตอบ แต่ถ้าเจอแม่หมอกเมื่อไหร่ พี่ดุ๊กต้องแกล้งเป็นเพื่อนสาวของหมอกทันทีเลยนะ นี่พูดจริงเหรอครับ จริงสิคะ น้องหมอกพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง พูดซะพี่ไม่กล้าเจอแม่เราเลยนะเนี่ย หมอกล้อเล่นค่ะ ไม่นานนักในที่สุดผมก็มาจอดรถอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวมีพื้นที่สนามหญ้าหน้าบ้านเล็กน้อย และมีการปลูกดอกไม้นานาชนิดเอาไว้ได้อย่างสวยงามทั่วพื้นที่ ขอบคุณนะคะที่มาส่ง น้องหมอกลงจากรถมอเตอร์ไซค์ของผม และพูดขอบคุณพร้อมกับยื่นหมวกกันน็อกคืนมาให้ ขอบคุณที่ยอมให้พี่มาส่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยที่วันนี้เรายอมไปทรมานหูตัวเองกับเพื่อนๆของพี่ ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ แล้วนี่พี่ดุ๊กตรงกลับบ้านเลยหรือเปล่าคะ ใช่ครับ หมอกนึกว่าจะกลับไปปาร์ตี้ต่อซะอีก โอ้ย ไม่ไหวแล้วล่ะครับ ผมทำหน้าอิดโรย กว่าจะสลัดพวกมันออกมาได้นี่ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ แล้วเป็นแบบนี้กันตลอดเลยหรือเปล่าคะ ไม่หรอกครับ เจ้าพวกนี้มันคึกคักเป็นช่วงๆน่ะ แล้วช่วงนี้ก็ดูจะคึกเป็นพิเศษด้วย พี่ดุ๊กก็เลยชวนไปเที่ยวเลยงั้นสิ ก็จังหวะมันได้นะครับ แล้วแบบนี้พ่อพี่ดุ๊กจะไม่ว่าเหรอคะ ไม่หรอกครับ นอกจากเรื่องธุรกิจแล้ว พ่อพี่ก็ไม่ค่อยสนใจอะไรเท่าไหร่หรอก เข้าใจดีเลยล่ะค่ะ เราสองคนพูดคุยกันประมาณหนึ่ง ซึ่งถ้าหากยืนคุยกันตรงนี้นานกว่านี้ มันก็คงจะดูไม่ดีสำหรับน้องหมอกสักเท่าไหร่ งั้นพี่กลับก่อนนะครับ ค่ะ น้องหมอกยิ้มรับ ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่มาส่ง แล้วก็ขอบคุณสำหรับเรื่องสนุกๆวันนี้ด้วย ครับผม ถึงบ้านแล้วแชทมาบอกด้วยนะ รับทราบครับ งั้นเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ค่ะ บาย หลังจากที่พูดคุยกันจบ เราทั้งสองคนก็โบกมือลากัน และผมก็เตรียมตัวสตาร์ทรถ แต่จู่ๆก็มีรถเก๋งคันสีแดงที่คุ้นเคย เร่งความเร็วเข้ามาจอดใกล้ผมจนเกือบจะชนรถมอเตอร์ไซค์ของผมแล้ว พี่โจ้ น้องหมอกพูด ไอ้โจลงมาจากรถและจ้องผมเขม็ง ราวกับต้องการจะกินเลือดกินเนื้อผมให้ได้ตรงนี้เลย แต่เจ้าตัวคงคิดได้แหละว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน มึงมาที่นี่ทำไม นี่คือคำแรกที่โจ้พูดกับผม แต่ผมเลือกที่จะไม่ตอบอะไร ได้แค่ทำหน้าเบื่อๆเซ็งๆ เพราะรู้อยู่แล้วว่าพูดไปก็คงไม่มีความหมาย มันไม่ได้ทำให้ไอ้หมอนี่อารมณ์ดีขึ้นมาหรอก พี่เขามาส่งหมอก น้องหมอกตอบแทนผมออกไป ทำไมต้องมาส่ง โจพูดกับน้องสาว แล้วไปไหนกันมา หมอกต้องรายงานพี่โจทุกอย่างเลยเหรอ ใช่สิ ไปกับไอ้คนพันนี้ แล้วกลับเอาดึกป่านนี้เนี่ยนะ หมอกไม่ได้ไปทำอะไรเสียหายซะหน่อย พี่ชายและน้องสาวคู่นี้เริ่มเถียงกันเสียงดังมากขึ้นเรื่อยๆ จนผมที่ยืนนิ่งอยู่ในตอนนี้ทำอะไรไม่ถูกเลย เพราะไม่รู้จะหาช่องว่างตรงไหนแทรกเข้าไปดี เสียงเปิดประตูบ้านของน้องหมอกดังขึ้น ทั้งผมและน้องหมอกรวมไปถึงไอ้โจ้ ทุกคนหันมองไปที่ประตูบ้านที่เพิ่งถูกเปิดออกมาพร้อมๆกัน อ้าว หมอกลูก กลับมาแล้วทำไมไม่เข้าบ้านล่ะ นี่คือเสียงของผู้หญิงวัยกลางคนที่เพิ่งเปิดประตูบ้านออกมา เธอมีรูปร่างสมส่วน ผมยาวมัด สวมชุดนอน และมีเสื้อคลุมปิดทับไว้ กำลังจะเข้าแล้วค่ะแม่ น้องหมอกรีบหันไปตอบ น้าหมวย ไอ้โจเรียกชื่อแม่ของน้องหมอก พร้อมกับยกมือไหว้สวัสดี วันนี้มาส่งน้องซะดึกเลยนะโจโจ้ แม่ของน้องหมอกทักทายกลับมา โจโจ้เหรอ <laughs> ผมเกือบหลุดขำออกมา ทำไม ไอ้โจหันมาพูดเสียงแข็ง นี่ไม่ได้เป็นการดูถูกอะไรเลยนะ ผมแค่ไม่คิดว่าคนที่ชอบทำตัวขึงขัง ทำหน้าตาเหมือนโกรธทุกอย่างอยู่ตลอดเวลาแบบไอ้โจ จะมีชื่อเล่นเต็มๆที่น่ารักขนาดนี้ สวัสดีครับ ผมยกมือไหว้ทักทายแม่ของน้องหมอกอย่างนอบน้อม สวัสดีจ้า แม่ของน้องหมอกรับไหว้ แปลกดีนะที่วันนี้โจโจ้พาเพื่อนมาด้วย ไม่มีใครตอบคำถามนี้กลับไป แม้กระทั่งตัวของน้องหมอกเองน้าหมวยจึงได้แต่ยืนงง ก่อนที่จะเรียกพวกเราให้เข้ามานั่งคุยกันในบ้าน แทนที่จะยืนคุยกันอยู่หน้าบ้านแบบนี้ มานั่งคุยกันในบ้านก่อนสิเด็กๆ แม่ของน้องหมอกเรียกให้พวกเราเข้าบ้าน โดยโจ้เป็นคนเดินเข้าไปก่อนเป็นคนแรก เข้ามาก่อนสิครับพี่ดุ๊ก น้องหมอกพูดกับผม ครับ ผมเดินตามน้องหมอกไปด้วยความตื่นเต้น เพราะผมไม่ได้คาดคิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น มาบ้านน้องหมอกครั้งแรก ก็ได้เข้าบ้านมาเจอกับแม่ของเธอเลย แถมยังพ่วงด้วยพี่ชายขี้โมโหของเธอเข้ามาอีก นั่งหน้าบ้านก็ได้ครับน้าหมวย โจพูด คืนนี้อากาศดี ว่าแต่เราชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย แม่ของน้องหมอกถามผม ผมชื่อดุ๊กครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับคุณน้า จ้า น้าชื่อหมวยนะ ครับผม รอยยิ้มของผู้หญิงคนนี้เป็นรอยยิ้มที่สุดแสนจะจริงใจในแบบที่ผมคุ้นเคยมากๆ นั่นเพราะมันเหมือนกับรอยยิ้มของน้องหมอกเป๊ะๆเลย แล้วนี่เป็นเพื่อนกับโจโจ้เหรอลูก ผมเหลือบหันไปมองหน้าไอ้โจ้แวบหนึ่ง จึงก็แน่นอนว่ามันคงรู้ดีว่าผมไม่มีทางเลือกที่จะตอบอะไรอย่างอื่นออกไปได้ นอกจาก อ่าครับ ยังไงนะฝากดูแลโจโจ้ด้วยนะจ๊ะ โธ่นะหมวย โจพูดกับแม่ของน้องหมอก ดูจากการถามตอบและการพูดคุยกันระหว่างไอ้โจกับแม่ของน้องหมอกแล้ว ทั้งคู่ดูสนิทสนมกันราวกับเป็นแม่ลูกจริงๆ แล้วนี่ทานอะไรกันมาหรือยัง แม่ของน้องหมอกถามทุกคน เรียบร้อยแล้วครับ ผมตอบ งั้นคุยกันตามสบายนะจ๊ะ เดี๋ยวนะให้หมอกไปเอาน้ำเอาขนมมาให้ แม่ขายของอีกแล้ว น้องหมอกพูดกับแม่ของเธอ พูดอะไรแบบนั้นล่ะ ตามแม่มาเอาขนมให้พี่ๆเขาเลย ค่ะ หลังจากที่น้องหมอกเดินตามแม่ของเธอไปในบ้าน ผมก็บรรจงหย่อนก้นลงไปนั่งที่เก้าอี้ของโต๊ะนั่งเล่นหน้าบ้าน ที่มีไอ้โจ้นั่งรออยู่ก่อนแล้ว เมื่อไหร่มึงจะเลิกยุ่งกับน้องสาวกูสักที ไอ้โจ้ไม่พูดพร่ำทำเพลง และไม่รอให้ผมตั้งตัว พอเริ่มพูดตรงเข้าประเด็นทันที แต่เป็นการทำด้วยท่าทีที่ซอฟต์ลง พูดด้วยเสียงที่เบาลง เพราะด้วยสถานการณ์ตอนนี้แหละ แล้วทำไมต้องเลิกยุ่ง ผมตอบกลับด้วยคำถาม เพราะมึงไม่คู่ควรกับน้องกูไง เหรอ เออ เรื่องนั้นให้น้องหมอกเขาตัดสินใจเองดีกว่านะ ผมพยายามพูดให้เรียบง่ายมากที่สุด เพื่อลดโอกาสใดๆก็ตามที่อาจจะเกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือด หรือเกิดการปะทะกันระหว่างเราสองคน ซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่หากว่ามันเกิดขึ้นที่นี่ มึงนี่พูดภาษาคนไม่เข้าใจใช่ไหม พอได้แล้ว เดี๋ยวแม่ก็ได้ยินหรอก น้องหมอกที่เดินออกมาพูดกับไอ้โจ้ โดยในมือของเธอตอนนี้มีถาดใส่คุกกี้จานเล็กๆหนึ่งใบ มาพร้อมกับเครื่องดื่มสองแก้ว เธอเดินตรงเข้ามาแล้วหยุดยืนอยู่หน้าโต๊ะ ก่อนที่จะหันมามองหน้าผม แล้วก็หันไปมองหน้าพี่ชายของตัวเอง จากนั้นก็วางถาดขนมกระแทกลงบนโต๊ะแบบไม่พอใจ และนั่งบนเก้าอี้ที่อยู่ตรงกลางระหว่างผมกับไอ้โจ้ พี่ทั้งสองคนคิดจะทะเลาะกันให้ได้ทุกที่เลยใช่ไหม พี่ไม่ได้เริ่มก่อนนะครับ ผมพูด น้องหมอกหันมามองค้อนใส่ผม ราวกับกำลังจะบอกว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นไม่ใช่ประโยคคำถาม และนั่นมันทำให้ผมถึงกับต้องหลบสายตาเธอเลยทีเดียว มันเป็นเพื่อนกับไอ้พวกนั้น โจเริ่มพูด แล้วตอนนี้มันยังมาจีบหมอกอีก จะให้พี่อยู่เฉยๆเหรอ แล้วยังไง น้องหมอกตอบกลับ พูดแบบนี้ได้ไง จำไม่ได้หรือว่าพวกมันทำอะไรเอาไว้ จำได้ค่ะ ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง น้องหมอกใช้เสียงจริงจัง แต่เมื่อไหร่พี่โจจะเลิกยึดติดกับเรื่องพวกนี้สักทีล่ะ หมอกไม่เข้าใจเลยว่าพี่จะเป็นแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ แกไม่เข้าใจจริงๆหรือแกล้งไม่เข้าใจกันแน่ พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไง เรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่จอมมันลืมกันได้เหรอ แล้วเรื่องพี่จอมเกี่ยวอะไรกับพี่ดุ๊ก แล้วก็นะ หมอกขอถามหน่อยเหอะ พี่โจคิดว่าสิ่งที่พี่จอมทำมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องใช่ไหม ไอ้โจ้ถึงกับสะอึกเมื่อได้ยินคำพูดของน้องหมอก ซึ่งทั้งสองกันเถียงกันไปมาโต้ตอบกันเร็วมากๆ ในขณะที่ผมได้แต่นั่งจิบน้ำผลไม้แบบเงียบๆคนเดียว งั้นแล้วที่มันมาจีบแกล่ะ ไอ้โจพูดและชี้หน้าผม ทำไม น้องหมอกถามกลับทันควัน ทั้งๆที่ตอนนั้นมันเข้าใจว่าหมอกเป็นแฟนพี่ แต่มันก็ยังเข้ามาจีบหมอกอีก นี่มันตั้งใจหยามพี่ชัดๆ คราวนี้เป็นผมบ้างที่ต้องสะดุ้งกับคำพูดของไอ้โจ เพราะมันเป็นเรื่องที่ผมปฏิเสธไม่ได้เลย ถ้าพี่โจคิดแบบนั้นก็ต้องโทษหมอกแล้วล่ะค่ะ หมายความว่าไง ไอ้โจทำหน้าสงสัย เพราะเป็นหมอกเองไงที่ไม่ได้ปฏิเสธพี่ดุ๊ก นี่หมายความว่าแกชอบมันเหรอ ประโยคนี้ของไอ้โจ้เล่นเอาน้องหมอกอึ้งไปพักหนึ่ง ส่วนตัวผมเองที่นั่งฟังพี่ชายกับน้องสาวคู่นี้ถกเถียงกันไฟแลบ ก็ถึงกับเอ๋อแดกไปด้วยอย่างเลี่ยงไม่ได้ นี่มันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะพี่โจ้ ก็จากที่เห็นมันเป็นอย่างนั้นนี่ โจยังพูดย้ำ คงจะชอบมันมากสินะ ถึงได้พยายามปกป้องมันขนาดนี้ หมอกว่าพี่โจ้พูดไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ กลัวความจริงหรือไง จะจริงไม่จริง หมอกจะชอบหรือไม่ชอบ มันก็ไม่เกี่ยวกับพี่ หลังจากประโยคนี้นี่เป็นช่วงเวลาที่ทั้งสองพี่น้องนั้นเงียบลงไปครู่หนึ่ง จึงเป็นการเปิดโอกาสให้ผมได้พูดอะไรออกไปบ้าง เออ พี่ว่าพี่ขอตัวกลับก่อนดีกว่าครับ มึงควรกลับไปได้ตั้งนานละ ไอ้โจได้ทีไล่ผม ยังไม่ต้องกลับค่ะพี่ดุ๊ก เสียงของน้องหมอกทำให้ผมที่ลุกขึ้นยืนได้ยังไม่สุดตัวด้วยซ้ำ กลับค่อยๆหย่อนก้นนั่งลงไปอีกครั้ง จะให้มันอยู่ไปทำไม ที่ให้มันมาที่นี่ก็ไม่ควรแล้ว บอกแล้วนะว่ามันไม่เกี่ยวกับพี่ งั้นก็พามันไปนอนด้วยเลยสิ จะได้สมใจอยาก พี่โจ้ นี่มันมากไปแล้วนะ มันไม่มากเกินไปหรอก ก็แกเข้าข้างมันทุกอย่างเลยนี่ ไอ้โจเริ่มพูดแบบมีอารมณ์มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งนั่นทำให้ตัวของน้องหมอกเองก็เริ่มที่จะทนไม่ไหวกับเรื่องนี้แล้ว พี่โจกลับก่อนเถอะค่ะ เสียงที่น้องหมอกบอกกับพี่ชายของเธอ เป็นน้ำเสียงที่ผมรู้เลยว่าเธอพยายามอย่างสุดๆแล้วจริงๆ ที่จะข่มอารมณ์โกรธของตัวเองเพื่อไม่ให้ตะคอกอะไรออกไปด้วยความโมโห แทนที่จะให้มันกลับไป แต่เลือกไล่พี่กลับเหรอ ใช่ค่ะ เข้าข้างมันแบบนี้ ไม่ใช่ไปมีอะไรกับมันมาแล้วหรอกนะ น้องหมอกไม่พูดอะไรออกมา ก่อนที่จะหยิบแก้วน้ำที่ตั้งอยู่ด้านหน้าของไอ้โจ้ และจัดการสาดน้ำผลไม้ใส่หน้าของพี่ชายตัวเองแบบเต็มๆ ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ถูกแล้ว ตัวไอ้โจ้เองก็อึ้งกับการโดนสาดน้ำใส่หน้า ปลุกให้ตื่นจากการดูถูกน้องสาวของตัวเองอยู่ในตอนนี้ ตั้งแต่เกิดเรื่องของพี่จอม หมอกก็ยอมทำตามพี่โจ้พูดทุกอย่าง แต่นี่มันมากเกินไปแล้วจริงๆ หมอกจะไม่ทนแล้ว ถ้าพี่โจ้มองหมอกเป็นคนแบบนั้น หมอกว่าหลังจากนี้เราก็ไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วล่ะค่ะ น้องหมอกพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ตอนนี้สีหน้าของเธอดูเศร้ามากๆ เหมือนกับว่าเธอกำลังจะร้องไห้ออกมาอยู่แล้ว ส่วนฝั่งของไอ้โจ้ก็ถึงกับอึ้งกับสถานการณ์นี้ เพราะเจ้าตัวเองก็น่าจะรู้ดีว่าอารมณ์โกรธที่ทำให้ตัวเองพูดอะไรไม่ดีออกไปกับน้องสาว มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าให้อภัยที่สุด กลับไปเดี๋ยวนี้ พี่ขอ กลับไปเดี๋ยวนี้เลย น้องหมอกเลือกที่จะพูดตัดบททันที โดยที่เธอไม่สนใจจะฟังคำขอโทษจากพี่ชายเลยแม้แต่น้อย นั่นเพราะเธอหมดความอดทนจริงๆแล้ว จบตอนแล้วนะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฝนไหม้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้คุณพลาดนิยายเสียงตอนใหม่ และนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณมากครับ